สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเศรษฐีดูใบนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาแกะพัสดุกันแต่ มันจะเป็นตะกร้าแบบนี้นะคะ ทุกคน ทุกคนจะเห็นต้นไม้กันแล้ว นั่นก็คือต้น เหลืองเณรช้างนั่นเองนะคะ ทุกคนมันสวยมากทุกคน เดี๋ยวก็จะ เดี๋ยวก็จะแกะกล่อง ให้มันดู ชัดเจนขึ้นมากกว่านี้ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูกัน มันมาเป็นตะกร้าทุกคน นี่ทุกคนยกออกมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะ นี่ทุกคน สวยไหม คือสวยมากทุกคนแป๊บนึงนะ คือสวยแบบมากๆ ดู ดูสีดิ อื้อหือ คือสวยมากๆ ทุกคนดู อันนี้เขาจะใส่ตะกร้ามาเลยนะทุกคน แต่อาจจะเปียกนิดนึง ดู เหลืองเณรช้างนะทุกคน ดู สวยมาก คือต้นนี้คือสวย ดู ให้ดูบริเวณรอบๆทุกคน อันนี้ก็ชุบ ชุบด้วยทิชชู่นะทุกคน เพราะว่ามันเปียกใช่ไหม ชุบน้ำ นี่ทุกคนดู แต่ถ้าถามว่าแกะ แกะทิชชู่ได้ไหม แกะได้ทุกคน ก็จะแกะมา แต่มันก็จะเปียกทุกคน แต่สวยจริงๆ สวยมากๆ เดี๋ยวก็จะจะไปทำการ แช่น้ำไว้นะทุกคน เพื่อไม่ให้มันเฉา นี่ทุกคน ก็เป็นการ นี่ทุกคนดูดู ใบนี่คือใบใหญ่นะ ถามว่าใบใหญ่ไหม ใบใหญ่ดู โอเคนะทุกคน แค่นี้ก็แค่นี้นะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ติดตามเราด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย